สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ฟังผมนะ ริชาร์ลิซอนเปิดปากหลังมีข่าวกับทางอาร์เซนอล chelsea และก็สเปอร์ โดยทางริชาร์ลิซอนกองหน้าเลือดแซมบ้าของทางเอเวอร์ตันออกโรงตอบสื่อเองแล้ว หลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักมาว่ากำลังจะย้ายออกจากถิ่นกูดิสันพาร์ค โดยมีทางอาร์เซนอล chelsea และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ถูกลือนะว่าร่วมกันแย่งกันอย่างหนักตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่าสารภาพตามตรงนะ ผมว่าผมเนี่ยเข้าไปคุยกับทางบอร์ดบริหารของทางเอเวอร์ตันจนเคลียร์หมดแล้วว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตนเองดี ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยใช้เวลาคุยเปิดใจกับทางกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดไปค่อนข้างจะนานเช่นเดียวกัน เพราะเขาคือคนแรกที่ต้องทราบนะว่าผมคิดอย่างไร เอเจนต์เองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมคืออะไร ฉะนั้นขอให้รอดูกันนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามการตัดสินใจว่าจะย้ายทีมหรือว่าจะต่อสัญญาใหม่ มันเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถจะเปิดเผยได้ก่อนการประกาศอย่างเป็นทางการอยู่แล้ว ฉะนั้นผมจึงไม่สามารถพูดได้เยอะกว่านี้ได้อีกเลย สมมติว่าผมตัดสินใจย้ายออกจริงๆนะ ก็ไม่สามารถพูดได้ด้วยความรู้สึกคึกเทงนะฮะ เพราะผมเนี่ยค้าแข้งอยู่กับทางเอเวอร์ตันมาค่อนข้างจะยาวนาน ความสัมพันธ์กับแฟนบอลย่อมเหนียวแน่นเป็นธรรมดา ฉะนั้นหากจะเกิดอะไรกันขึ้นต่อจากนี้ก็ขอให้มันเรียบง่าย และก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของสโมสรที่ต้องประกาศเองน่าจะดูผ่อนคลายกว่าทุกฝ่ายมากกว่าในครั้งนี้ ใกล้ช่วงบอลโลกแล้ว chelsea บาเยิร์น ราชัน สนรับเซ้งสเตอร์ลิงต่อจากทางแมนซิตี้นะ โดยเชลซี บาเยิร์นมิวนิก และก็ทางเรอัล มาดริดแสดงความสนใจอยากได้ตัวทางบราฮีมสเตอร์ลิงไปตัวเก่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังนักเตะอาจจะต้องย้ายทีมเนื่องจากอาจอยากจะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้ติดทีมชาติอังกฤษลุยบอลโลกในช่วงปลายปีนี้ โดยกันที่ทางบราฮีมสเตอร์ลิงปีกจอมพิ้วของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื้อหอมที่สุดแล้ว หลังตกเป็นเป้าในการเสริมทัพของทาง chelsea บาเยิร์นมิวนิก และก็ทางเรอัล มาดริด จากการเปิดเผยของสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษ โดยสตาร์ชาวเมืองผู้ดีซึ่งช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นล่าสุดนี้เหลือสัญญาอยู่กับทางทัพเรือใบสีฟ้าเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น และนักเตะเองก็ตกเป็นข่าวมาโดยตลอดว่าต้องการจะโบกมือลาสโมสรเพื่อจะไปค้าแข้งกับต่างแดนอย่างไรก็ตามโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมสิงคราม chelsea แสดงความสนใจอยากจะคว้าตัวสเตอร์ลิงคนนี้มาเสริมความแข็งแกร่งหลังจากที่พวกเขานั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการยิงประตูในช่วงที่ผ่านมาขณะที่ทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและก็ทางราชชุดขาวเรอัล มาดริดก็จับตาสถานการณ์ของนักเตะคนนี้อย่างใกล้ชิดแต่หากเขาตัดสินใจที่จะโบกมือลาถิ่น เอติฮัด สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่แท้ทางนี้ดาวเตะวัยเจ็ดปีรายนี้ต้องการที่จะได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชไม่ค่อยจะให้เขาที่ทำตามที่ต้องการเลย โดยเหตุนี้ทำให้ทางสเตอร์ลิงต้องคิดเรื่องการย้ายทีม เพราะเขาไม่อยากจะพลาดโอกาสติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ เท่าไหร่กันแน่ chelsea เผยตัวเลขทางอินเตอร์มิลานต้องจ่ายหากหวังจะยืมตัวโรเมลู ลูกากู โดยทางลาริพับลิก้าสื่อของอิตาลีระบุเลยว่า chelsea กำหนดว่าอินเตอร์มิลานจะต้องยอมจ่ายค่ายืมตัวประมาณ ยี่สิบสาม ล้านยูโรหากหวังจะดึงตัวโรเมลู ลูกากูกลับไปล่าตาข่ายกับทีมที่นั่นและต้องมีเงื่อนไขด้วยว่าพอถึงช่วงกลางปีหน้าแล้วจะต้องซื้อขาดลูกากูสถานเดียวเท่านั้นส่วนค่าตัวของการย้ายทีมแบบถาวรที่ chelsea ต้องการนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรในครั้งนี้ โดย chelsea สโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งเงื่อนไขกับทางอินเตอร์มิลานว่าหากจะย้ายอยากจะยืมโรเมลู ลูกากูไปร่วมทัพก็ต้องยอมจ่ายค่ายืมตัวเป็นเงินมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทตามการรายงานจากทางลาริพับลิก้าสื่อของประเทศอิตาลี โดยทางลูกากูนั้นเคยทำผลงานได้โดดเด่นในช่วงสองฤดูกาลที่เล่นกับทางอินเตอร์มิลานจนทำไปถึง หกสิบสี่ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด เก้าสิบห้า นัดในทุกรายการซึ่งนั่นก็ทำให้ chelsea นั้นยอมทุ่มเงินสูงเป็นสถิติของสโมสรที่จำนวนกว่า เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเพื่อดึงเขาเข้ามากลับอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนอย่างไรก็ตามลูกากูนั้นกลับไม่สามารถทำผลงานได้โดยรวมนะฮะได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนแต่เก่าซ้ำร้ายเขาคนนี้ยังเคยจุดประเด็นร้อนด้วยการบอกว่ายังรักอินเตอร์มิลานและมีความคิดที่จะกลับไปเล่นที่นั่นอีกต่างหากนะซึ่งปัจจัยทั้งหมดนั้นมีส่วนทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นจริงตัวจริงหลายนัดและก็ทำให้อนาคตของเขาเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทางนี้นอกจากต้องการจะค่ายืมตัว ยี่สิบสาม ล้านยูโรแล้วนั้น chelsea เองยังต้องการให้อินเตอร์มิลานยอมรับเงื่อนไขด้วยว่าพอหมดสัญญายืมตัวในกลางปีหน้าแล้วพวกเขาก็ต้องซื้อขาดลูกากูกันอีกด้วยด้วยค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ ล้านบาทสถานเดียวเท่านั้นโดยถึงแม้ว่าอินเตอร์จะพร้อมแถมสเตฟานเดอฟรายเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้แต่ทาง chelsea ก็พร้อมที่จะลดค่าตัวให้สูงที่สุดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทในครั้งนี้ ขณะเดียวกันนะฮะลูกากูเองก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยด้วยเช่นเดียวกันโดยเป็นที่เชื่อกันว่าอินเตอร์มิลานนั้นพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเขาซีซั่นละ หก ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยสิบหก ล้านบาทซึ่งน้อยกว่าที่เขาได้รับกับทาง chelsea เท่าตัวขณะที่ทางลูกากูหวังที่จะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทต่อฤดูกาลในการย้ายกลับไปซบอินเตอร์มิลานในครั้งนี้ เทโปชาโรบาฤดูกาลแจ้งเกิดของตนเองหลังจากย้ายไปเล่นกับทางแบบยืมตัวในช่วงสามฤดูกาลก่อนหน้านี้เทโบชาโรบาได้คว้าโอกาสในการเป็นนักเตะของพรีเมียร์ลีกโดยเขานี่เอาชนะใจโทมัสทูเคิลในช่วงปรีซันและปรากฏตัว สามสิบ นัดพร้อมทำประตูให้กับทาง chelsea ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ซึ่งบทสัมภาษณ์กับหนังสือ Match Day ของทางการทาง chelsea แข้งวัยสองปีรายนี้สะท้อนถึงปีแรกในบทบาทผู้เล่นชุดใหญ่ของเดอะบลูและเส้นทางการก้าวไปสู่ความสำเร็จจากทีมอะคาเดมี่เช่นเดียวกับช่วงเวลาของการยืมตัวในครั้งนี้ โดยคำถามแรกได้ถามว่าคุณจะถูกพูดถึงในรายการแจ้งเกิดนี้ขึ้นมาได้อย่างไร โดยเขาได้ตอบว่ามันเป็นบางอย่างที่ผมเฝ้าฝัน พอเกิดขึ้นจริงมันก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก พอได้ลงเล่นหลายนัดด้วยกัน เช่นกัน ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดเอาไว้ในตอนเริ่มต้นซีซั่น ผมนั้นได้รับประสบการณ์มากมายเลยครับ ผมยังต้องเรียนรู้ ยังต้องพยายามเติบโต และก็พัฒนาขึ้นมา แต่ฤดูกาลนี้ถือว่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก มันพิเศษมากเลยนะที่ได้ลงเล่นในเกมสำคัญที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ผมเนี่ยเคยลงเล่นในยูธคัพที่นี่ ตอนนี้ได้มาลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีก และก็ทำประตูในแชมเปี้ยนลีก ผมยิงประตูได้บ้างด้วยนะ ซึ่งผมคิดว่าผมจะทำได้ไม่นานในฤดูกาลนี้หรอกนะ นี่คือซีซั่นที่ผมยิงได้เยอะที่สุดแล้ว สำหรับกองหลังมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คำถามต่อมา จำนวนประตูที่คุณได้มาเนี่ยได้มาจากอะไร การซ้อมลูกตั้งเตะหรอ เขาที่ตอบว่าผมคิดว่าแบบนั้นเหมาะนะครับ แต่ผมยังยิงได้ สองถึงสาม ลูกในฤดูกาลก่อนๆ ซีซั่นนี้เป็นปีที่ผมยิงได้เยอะที่สุดแล้ว และก็เป็นจังหวะเวลาเหมาะสมที่สุดที่ผมยิงได้ด้วย ถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ คำถามต่อมา คุณยิงไปทั้งหมด สี่ ลูก ซึ่งเกิดขึ้นในโมเมนต์สำคัญด้วยเหมือนกัน ไฮไลท์สำหรับคุณคืออะไรกันแน่ โดยเขาได้ตอบว่าผมต้องขอบอกก่อนนะว่าประตูแรกกับทางคริสตัลพาเลซมันสำคัญเป็นอย่างมาก แต่ผมขอเลือกประตูที่ยิงใส่จูเวนตุสในแชมเปี้ยนลีกก็แล้วกัน เพราะว่าทุกคนอยากจะแก้ตัวจากความพ่ายแพ้ในตอนที่บุกไปเยือนพวกเขา นัดนั้นเราทุกคนคึกคักกันเป็นอย่างมาก ซึ่งเรานั้นรู้ว่าถ้าจะชนะก็จะได้ผ่านเข้ารอบนี้ไป ดังนั้นประตูแรกในเกมพบกับทางพาเลซนัดเปิดสนามของฤดูกาลถือว่าน่าจดจำที่สุดแล้ว แต่ประตูที่สำคัญที่สุดก็คือที่ยิงใส่จูเว่ครับ คำถามต่อมา เชลซีส่งนักเตะออกจากอะคาเดมี่ลงเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดตัวจริงใน หนึ่งร้อยแปดสิบ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นัด หลังสุดของเรา คุณภูมิใจแค่ไหนที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรุ่นที่แจ้งเกิดขึ้นมาในครั้งนี้ เขาได้บอกว่าภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับ ตอนออกไปยืมตัวแล้วได้เห็นเพื่อนๆอย่างเมสันเมาท์ ริชเจมส์ คารามัสสันโอดอย แทมมี่อับราฮัม และก็ฟิกาโยโชโมรีแจ้งเกิดขึ้นมา ผมเนี่ยดีใจแทนพวกเขามากเลยนะนั่นคือสิ่งที่ช่วยและก็กระตุ้นให้กับผมมาถึงที่นี่ในวันนี้ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ที่ได้เห็นจำนวนนักเตะจากทีมอะคาเดมี่ที่เคยได้ลงเล่นด้วยกันทุกคนในการก้าวขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ เราอยากจะรักษาสิ่งนี้เอาไว้ และก็สร้างแบบอย่างให้กับนักเตะอะคาเดมี่คนอื่นๆ ที่กำลังเติบโตขึ้นมา ช่วยมอบความหวังให้กับพวกเขาด้วยกันละกันครับ คำถามต่อมา คุณพูดถึงการลงเล่นในศึก เอฟ เอ Youth Cup ที่แสตมฟอร์ดบริดจ์ สิ่งดังกล่าวได้ช่วยกระตุ้นให้คุณไต่เต้ามาถึงทีมชุดใหญ่ได้มากแค่ไหน โดยเขาก็ได้ตอบว่าประสบการณ์แบบนั้นฐานะนักเตะอะคาเดมี่คือสิ่งที่คุณอยากจะลองสัมผัสดูเป๊ะๆอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราตอนที่เราลงเล่นในสนามต่อหน้าแฟนบอลจำนวนหนึ่งรายการยูธคัพและก็ทัวร์นาเมนต์แบบนั้นช่วยคุณพร้อมสำหรับทีมชุดใหญ่และก็ทำให้เรานั้นคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในครั้งนี้นั่นเอง และคำถามสุดท้ายก็ถามว่าการยืมตัวถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการใช่ไหม เขาก็ตอบว่าผมคิดว่ามันจำเป็นเป็นอย่างมากนะสำหรับนักเตะ ผมเนี่ยไม่เคยเสียใจกับการยืมตัวครั้งไหนๆเลย และทุกครั้งก็ช่วยผมทั้งหมดเลย นักเตะทุกคนแตกต่างกันออกไป บางคนอาจต้องออกไปยืมตัว สอง หรือว่า สาม ครั้ง บางคนอาจจะแค่ครั้งเดียว บางคนไม่ต้องไปเลยก็ได้ แต่มันสำคัญมากในการได้รับประสบการณ์ในการแข่งขันของทีมชุดใหญ่ เพื่อที่คุณจะได้เปลี่ยนจากนักเตะระดับอะคาเดมี่ไปสู่นักเตะชุดใหญ่ มันแตกต่างกันที่สุดแล้ว ซึ่งต้องลองลิ้มลองรสชาติของเกมชุดใหญ่ ผมเจอแบบนี้มา สาม ปีก่อน จนถึงฤดูกาลในปัจจุบันนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ